สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ในพื้นที่อำเภอทุ่งช้างนะครับ จังหวัดน่านนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาเยี่ยม พ่อแม่นะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอทุ่งช้างนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มา ดูวัวของเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ก็ท่านก็เห็นเลี้ยงอยู่ในพื้นที่นี้ นานแล้วครับ ผมมาเที่ยวมาหาพ่อหาแม่มาหาญาติพี่น้องก็จะเจอ ท่านเลี้ยงอยู่ในบริเวณนี้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มา เยี่ยมมาชมก็เลยถือโอกาสขอพูดคุยกับท่านนะครับ เดี๋ยวมาพบกับ พี่สาวท่านหนึ่งนะครับ ท่านเลี้ยงวัวมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ ยายตุ๊ดสวัสดีครับ นี่ครับพี่สาวครับ ชื่อ พี่ตุดนะครับ บ้านผมเรียก อ่าเอ้ยเอ้ยตุ๊ดนะครับ เอ้ยตุ๊ด
คนไทยอ่ะ
ถ้าครับ ถ้าเป็นเมืองแพร่ก็เรียกเย้ยนะครับ ถ้าเป็น คนภาคกลางก็เรียกพี่นะครับ แต่ทางเหนือบ้านผมนี่ ภาษาจังหวัดน่านนี่เรียก เอ้ยนะครับ เอ้ย เอ้ยตุ๊ดนะครับเนาะ เอ้ยตุ๊ดครับ ตั้งแต่เลี้ยงงัวมานี่นี่กี่ปีมาแล้วครับ
กี่ปี แต่ปีสี่สองเนาะ
ตั้งแต่ปีสี่สองมาแล้วเนาะ
ปีสี่สองเจ้า
โอ้ก็สาวปีมาแล้วเนาะ ยายตุ๊ดตอนนี้ยายตุ๊ดเหลืองัวอยู่กี่ตัวครับ
เหลืองัวเจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เจ้า
อ๋อสี่สิบก็คือตั้งแต่เลี้ยงมานี่ก็เลี้ยงขายเลี้ยงขายมาตลอดเนาะ
เรื่องขายเรื่องขายตอนแรกก็มีสิบหกตัว
เอา อ๋อเคยมีนักสู้ซิมหกตัว
เจ้า สิบหกตัว
อ๋อ ก็เลี้ยงมาก็ ถือว่าเป็นอาชีพหลักก็ครับ
อาชีพหลักเลย
อาชีพหลักคือ
บ่ได้เนี่ยไห้เนี่ยสวน
อ๋อ
<laughs> เลี้ยงแต่งัวอย่างเดียว
เลี้ยงแต่งัวอย่างเดียวครับ
เจ้า
ขายทุกปีก็ครับ
ถ้าปีนี้บ่ได้ขายเนาะปีนี้ตั้งปีก็บ่ได้ขาย
ครับ อ๋อ
อืม มัน
ปกติเนี่ยถ้าขายเนี่ยตกอยู่ตัวประมาณตัวใดครับ
ตัวนายก็สามหมื่นปลาย
อืมยายตุ๊ดจะขายงัวประเภทใดครับงัวแม่งัวผู้
ขายงัวน้อยงัวน้อยก็หมื่นหมื่นปลายสองหมื่นนี่แหละ
งัว อ๋อครับ
มันตัวน้อย
ตัวน้อยเนาะของยายตุ๊ดนี่จะเป็นงัวไทยใหญ่ไทยกลางเนาะครับเนาะ
เจ้า
แล้วก็มีป่อพันธุ์เป็น
พอพัน
บามันใหญ่เนาะบามันลูกผสมเนาะเอามาเป็นป่อพันธุ์เนาะ
เจ้า
เดี๋ยวผมจะไปถ่าย
เจ้า
วัวของ เอ่อพี่ตุดให้ดูนะครับเย่ตุดให้ดูนะครับว่าเอ่อเขามีวัวแบบไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวไทยใหญ่ไทยกลางนะครับ แต่ใช้พ่อพันธุ์ตัวค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มาคุมฝูงนะครับ นอกจากจะขายงัว ตั้งแต่ละปีแล้วนี่ขี้งัวนี่ก็ได้ตักขายก็ครับ
ขายตลอด
ครับบ้านเฮานี่เปิ่นซื้อกันกระสอบต่อใดครับ
สอบสี่สิบ
กระสอบสี่สิบนี่คือกระสอบของยายตุ๊ดเอง
เจ้า
ตักฮือเรียบร้อย
ตักมือเรียบร้อย
คนซื้อก็คือเอารถมาใส่เอาเลย
เอารถมาใส่เอาเลย
อื
เจ้าก็
ม
เขากระสอบมาเฮ้อเจ้าก็เอากระสอบเข้าไป
อ๋อมามาแลกเปลี่ยนกระสอบกันแต่กระสอบสี่สิบบาท
นั่นน่ะ สี่สิบบาท
อ๋อครับก็ในพื้นที่ ในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างนี่ก็เป็นพื้นที่การเกษตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทำสวนทำสวนผลไม้กันนะครับ สวนเงาะสวน ลำไยสวนลิ้นจี่นะครับ ก็มีความต้องการในการจะใช้ปุ๋ยคอกเยอะนะครับ สวนส้มด้วยนะครับ ส้มสีทอง ดินแดนแห่งส้มสีทองนะครับ จังหวัดน่าน ก็ต้องการใช้ปุ๋ยคอกนะครับ
นั่นแน่ถ้าเขามาซื้อก็เป็นร้อยกระสอบ
อ๋อต้องต้องเยอะเนาะ
เยอะ
เยอะเยอะ ก็ถือว่าเป็นรายได้ประจำปีเนาะ
นั่นน่ะถึงบ่ได้ยังอ่ะอ่า
ปีปีหนึ่งก็ ปีปีหนึ่งนี่ประมาณกี่กระสอบครับที่ขายนี่
ป้าเถอะ <laughs> เถอะ เป็นร้อยกระสอบห้าสิบกระสอบขึ้นไปน่ะ
ครับหลายหลายรอบเนาะ
เช้า หลายรอบ
แสดงว่าปีหนึ่งก็ได้ตั้งอยู่หลายหมื่นอยู่เฉพาะขี้งัวเนี่ยนะครับ
ได้ ได้หลายอยู่ ได้หลายได้หลาย
อืม
เถื่อห้ากระสอบขึ้นไปเถอะ
อืมอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ห้ากระสอบขึ้นนะครับ
อย่างน้อย ห้ากระสอบ
คือมีขายอยู่เรื่อยๆเนาะ
นี่ขายเลยเลย
คอกยายตุ๊ดนี่ก็คือคอกเอาไว้แต่ไรครับงัวนี่
ถ้านับไปไทย
ก็คือคอกนี่ใช่ไหมครับ
เจ้า
อ๋อก็คือเอาไว้ในนี้หมดเลยเนาะ
ไปถ่ายใน อันในนี่
เดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายเนาะถ่ายคอกเป็น
เข้าไปเลย
คอกก็ทำแบบง่ายๆครับคอกบ้านๆนะครับเลี้ยงมุงด้วยถังกระสีแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ล้อมรอบนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวผมไปเดินดูวัวของพี่ตุดนะครับ พี่ตุดเดินไปด้วยกันก็ได้นะครับ แม่นี่นี่เอามาเมินแล้วยังเยอะ
แม่นี่มึนแล้ว
เออ
มันเกิดอยู่นี่นี่
อ๋อแม่นี่ก็คือเป็นลูกในที่อยู่ในนี่แหละเนาะ
อยู่ในนี่แม่มันก็
ตัว แม่
ขายไป
อ๋อแม่ก็ขายไปก็เอาลูกไว้เนาะ
ขายไป ลูกไว้
นี่ถือว่าเป็นไทยใหญ่แล้วครับตัวโครงสร้างดีแล้วครับนี่เดี๋ยว ลำตัว หนาลึกนะครับยาวแข้งขากระดูกใหญ่เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ก็ทางจังหวัดน่านก็จะเลี้ยงวัวแบบนี้นะครับเลี้ยงวัวไทยใหญ่นะครับเป็นวัว ไทยใหญ่ไทยกลางนะครับจะไม่มีพวกบามั่นแดงบา บามั่นสวยงามนะครับจังหวัดน่านก็จะส่วนใหญ่จะเป็นงัวเนื้อนะครับเลี้ยงเป็นงัวเนื้องัวเนื้อนะครับไม่ไม่มีงัวสวยงามนะครับ ไม่เหมือนทางอีสานหรือบางจังหวัดที่เขาฮิตกันนะครับ
เขาวัน
ทางเหนือเนี่ยก็จะเป็น เลี้ยงเลี้ยงวัวเพื่อรองรับทำเขียงเนื้ออย่างเดียวนะครับ
อืมนั่น
นี่ครับตัวเมียตัวนี้ก็ เป็นไทยใหญ่นะครับเป็นลูกผสมบามั่นเหมือนกันนะครับหน้าตาก็
พ่อมันนั่นนั่นอะไรนั่น
เนี่ยพ่อเขาเป็นบามั่นนะครับลำตัวสูงนะครับตัวนี้ นี่ก็เก็บไว้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับประจำ
นี่ลูกนี่ลูกแม่นั่น
ประจำ อ๋อนี่ก็คือลูกของ ลูกของตัวนู้นนะครับนี่ลูกของเขา ก็น่าจะประมาณสักหนึ่งขวบนะครับ แม่ของเขาก็ต้องแล้วมั้งนะครับ
ก็ต้องละการนั้นมันปิดนมจ้ะน่ะ
อ๋อยังคุยนมแม่อยู่
กินนมอยู่
ยังกินนมแม่อยู่ครับต้องต้องแยกเนาะแต่แม่เขาก็บ่บ่พร้อมเนาะ
แม่มันเพิ่งกินน่ะ
เนื้อหนังเออ อ๋อคือแม่เขาก็ยังสมบูรณ์นะครับเขาก็ยังยังให้ลูกกินนมอยู่ <laughs> แต่ก็ไม่ไม่ไม่นี่นะครับ ไม่ซุดไม่โทรมนะครับ เจ้าของเลี้ยงดีนะครับ เนื้อหนังยังสดอยู่ครับแม่เขา นี่ครับ พอผสมลูกผสมบามันเข้าไปก็จะเป็น ได้เนื้อหนังหนาครับ ดูขนหนา ดูผิวผิวพรรณเขาดีขึ้นกว่าวัวไทยกลางไทยใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นลูกผสมบามันไปแล้วนะครับ มีบ้องมีลึงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายดูพ่อพันธุ์คุมฝูงของ พี่ตุดดูนะครับ นี่ก็เป็นตัวเมียนะครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเก็บตัวเมียไว้ครับ
งัวกิม
เพราะว่าจะต้องเอาไว้ขยายพันธุ์นะครับ ส่วนตัวผู้ ตัวกลัวก๊อกกลัวอะไรก็ขายออกไปนะครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นครับ เป็นลูกผสมนะครับ ไทยใหญ่ไทยกลาง มีบ้องมีลึงครับ นี่คุ้นคนด้วยนะครับ ไม่ตื่นกลัว นี่ครับ ขนาดกินใหม่ๆก็ยังยังไม่กลัวผมเลยครับเนี่ยครับ นี่มาให้ดมเฉยเลยครับ น่ารักเลยครับ เกษตรกรเลี้ยงวัวที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านก็จะเลี้ยงกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่มันเป็นพื้นที่ป่าเขานะครับ จะเอาไปปล่อยป่าปล่อยดอยบางครั้งก็กลัวหาย กลัวหลงฝูงด้วยครับ เพราะว่ามันเขาเนี่ยครับ มองไปด้านไหนก็จะเป็นเป็นเขา ล้อมรอบนะครับ มีพื้นที่ราบไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ บริเวณนี้ก็เป็น เป็นเนินเป็นดอยนะครับ เป็นแพะนะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์คุณฝูงเขานะครับ
อืม
เป็นบามันนะครับ บามัน บามันแดงดำนะครับ ไอ้ตัวซื้อมาต่อได้ครับปอนตัวนี้
เพราะว่า
ซื้อมาเมื่อไหร่
นั่นแล้ว
อ๋อ ก็คือ ถ้าจะอันรุ่นลูกของเขานี่ก็ทับบ่ได้ก็ทับได้ก่อน
ลูกนะนี่แม่นมดไอ้ทับได้มดนี่
อ๋อผม
ตัวนี้อะทับมดนี่
ลุ้นว่ามันจะกลัวมันจะทับลูกมันต่อก่อน
อืม
ถ้าบ่เปลี่ยนป่อนะ
ไม่ได้เป็นอย่างนี้
นี่มันจะเลือดชิดมันจะตัวมันจะบ่ มันจะบ่นี่ก็ ผมกลัวมันเลือดชิด นะแต่ถ้าถ้ามันผสม
นี่สองตัวนั่นก็ทับมาแล้วเนี่ยสองตัวใน
นั่นนั่นก็ทับ
ต้องมันน่ะ
นั่นก็คือลูกของมันอีกบ่ใจกา
บ่ใจ
อ๋ออันนั้นก็คือเขาเป็นคนทับเอง
ทับเองนั่นต้องอ่ะสองตัวนั่นน่ะ
เออ ครับผม
กับตัวนี้
ครับอ๋อคือลูกของมันคือรุ่น
อืม
อ่ะอย่างอย่างรุ่นตัวเนี้ยถ้าเอาเอาป่อป่อเดิมทับอ่ะมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับป่อทับลูก
ก็แม่น อืม
ป่อทับลูกกลัวลูกลูกมันจะลูกของไอ้ตัวเนี้ยต่อไปอ่ะมันจะตัวน้อยมันจะมีปัญหา
อืม อืม
เรื่องเลือดชิดเลือดอย่างนี้นะครับ
เรื่องเรื่อง
แต่ผมเองก็บ่แน่ใจนะว่าไอ้ ประเภทที่ว่า พ่อคุ้มฝูง ทับลูกแล้วเนี่ยมันมันจะมีปัญหาอย่างก่อแต่หันเขาเป็นอู้กันว่าเออเลือดมันจะชิดเดี๋ยวไร
อืม อืม
เลือดชิด เดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆให้
มันมันก็มีมันก็บ่มีงัวปูมาทับแล้วเนี่ย
ครับก็ต้องต้องเปลี่ยนครับ ต้องต้องขายงัวงัวงัวปู้งัวปู้เนี่ยปกติถ้า
ฮะ
ถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงแบบคุ้มฝูงเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทุกๆสามสามปีสี่ปีนะครับ
อืม
เพราะว่างัวงัวลูกของมันเนี่ยที่เป็นงัวสาวนะ
ก็ว่าอันนั้นเอาไว้มันใหญ่ก่อน
อืมนั่นก็คือลูกของเขาใช่ไหมครับ
ลูก
ให้ลูกออกมา สีออกดำนะครับ เนี่ยครับแล้วก็เป็น วัวลูกผสมบามันนะครับเลือดค่อนข้างสูงนะครับ แต่หน้าตาเขาจะออกแบบ หน้าตาออก ไทยๆไม่ไม่ไทยมากนะครับก็เป็นเหมือนลูกผสมทั่วไปครับเนี่ยครับแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้ หนาลึกนะครับ ก็ลำตัวก็ยาวนะครับเพียงแต่ มันเป็นวัวลูกผสมนะครับกล้ามเนื้อบางส่วนมันก็จะไม่เหมือนกับวัวเลือดสูงๆนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเลือด เกินห้าสิบแล้วนะครับ นี่ครับเป็นวัวทางเหนือเรียกวัว ทางบ้านผมเรียกวัวหม้อนะครับ หม้อคอดำนะครับ งัวหม้อนี่เนาะ
อืมจับกินจับกินใหม่ อืม
<laughs> นี่ครับ บ้านเฮาห้องงัวหม้ออีกเหรอ
อืม
งัวหม้อคอดำเนาะเออ
อืมคอดำ
งัวหม้อคอดำนะครับ
อืม จับกินใหม่
<laughs> นี่ได้ได้กินได้กินผมครับ
อืม
ดมกินได้กินผู้ชาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัวตัวแม่นั่นตัวแม่นั่นท้องกี่เดือนครับ
โอ้กำลังได้สองเดือนนี่ละก้า
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ก็ พ่อคุมฝูงตัวนี้ครับทับไปสองเดือนนะครับตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
อืมไล่กันอืมไล่ไล่กัน
อืม สองสามเดือนนะครับปีหน้าก็คงจะ ประมาณเดือน เดือนสิงหาเนาะ
น่ะเดือนสิงหา
ประมาณเดือนสิงหาปีหน้าก็จะมีเด็กๆเพิ่มขึ้นนะครับ วัว ชุดพวกนี้พี่
พออันนั้นลูกแม่แม่
พี่ตุดยังไม่เปิดนะครับไม่เปิดขายสักตัวนะครับ
แม่หน้าแดนลูกก็หน้าแดน
อืม
<coughs>
ก็ ก็ต้องต้องพอเนาะถ้าถ้าชุดใดที่เขาคิดว่ามันมันจะเป็น จะเป็นงัวที่มันจะกาย
อืม
จะกายหรือว่ามันจะด้อยลงอ่ะเขาก็ปล่อยไปเป็นงัวเนื้องัวหยังหางัวที่มันมี มันจะเด่นโครงสร้างเด่นๆเอามาใส่ไว้
ว่า มันบ่มีแหมแล้วงัวปู่ใหญ่มีแต่คนมารู้อีน่ะ
อ๋อครับ
มันบ่ป่วยมันบ่มีงัว
จังหวัดน่านเนี่ยเป็นเป็นจังหวัดที่มีตลาดนัดโคกระบือ มากนะครับในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีตลาดนัดเกือบครบทุกวันนะครับ ไล่วันครบทุกวันเลยนะครับดังนั้นเกษตรกรจึง จึงจะถูกพ่อค้านะครับ มาถามวัวที่จะเอาข้าวขุนเป็นวัวเนื้อวัวอะไรตลอดนะครับ อย่างตัวเนี้ย พี่ตุดบอกว่าพ่อค้าก็ มามาติดต่อขอซื้ออยู่เรื่อยครับ แต่เพียงแต่ว่า ไม่มีไม่มีพ่อพันธุ์ตัวใหม่มารองรับนะครับ
อืม ตัวนั่นกับตัวน้อย
อืมตัวนั้นก็เพิ่งได้ขวบนะครับ
อืม
น่าประมาณหนึ่งขวบแล้ววัวเกิดปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับอาชีพหลักเลยนะครับ เลี้ยงวัว <laughs> แต่ไม่ใช่วัวไล่ทุ่งนะครับ ก็ ลงแปลงหญ้าแถวๆนี้ครับ ทุกวันนะครับ เลี้ยงอยู่ออกจากคอกเสร็จก็เอามามัดในแปลงหญ้านะครับล่ามเชือกนะครับ เป็นวัวล่ามเชือกนะครับ ก็มี ด้านข้างก็มีของเกษตรกรที่เลี้ยงด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ ก็ปลูกบ้านใกล้ๆนะครับ เป็นแปลงหญ้าหน้าบ้านนะครับ ของใครของมันนะครับ นี่ครับ พื้นที่วิวสวยเลยครับเนี่ย เนี่ยครับด้านนู้นก็เป็นภูเขา ล้อมรอบนะครับอำเภอทุ่งช้างนะครับ ไปไหนก็มีแต่ดอยแต่เขานะครับ นี่เดี๋ยวสักพักพี่ พี่ตุดก็จะเอาข้าวคอกแล้วนะครับ
อืม
พี่เย้ยอันปกตินี่ปล่อยงัวประมาณกี่โมงครับ
โอ้เติมมันมีง่ายก็มาประมาณเก้าโมงนี่เก้าโมงปลายนี่ล่ะ
เก้าโมงเนาะ แล้วเอาเข้าคอกนี่ประมาณกี่โมงครับ
เอาเข้าก็ห้าโมง
ห้าโมงเนาะ
อ่า
นี่ก็คือคอกเก็บขี้งัวโดยเฉพาะเลย
นี่แต่สวนผัก
อ๋อในส่วนพัก <laughs> อ๋อผมนึกว่าเป็นไอเป็นคอกงัว
ปูนเขา
ปกติปลูกอย่างไรครับนี่
โอ้กำลังเนี่ยแน่หวาน
อ๋อจะทำเป็นแปลงผักปลูก
หวานเนาะ
อ๋อว่านแล้วครับผักกาดเท่าไหร่ล่ะ
เอาเอาเม็ดมาหวานเอา
อ๋อ นี่แกพี่พี่ตุดแกละผมนึกว่าเป็นที่ปุ๋ยคอก
พอก
ที่ไหนได้ <laughs> ที่ไหนได้เป็นคอกฟางเก่านะครับ
อืมฟังเก่า
คอกฟางเก่าแล้วพี่ตุดเห็นว่ามัน มันไม่มีหญ้าขึ้นก็เลยจะเอาผักกาดนะครับ
มีย่างก็เลยเอาผักกาดมาหวาน
เอาผักกาด
อืม
มามาหว่านนะครับ อาศัยเอาขี้วัวใส่ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูคอกนะครับ คอกบ้านๆง่ายๆนะครับ